มีข้อห้ามใดไหม เช่นต้องทำบุญเดือนละครั้งทานเจถือศีลห้าทุกวันพระเพื่อให้ดูแม่นขึ้น ทุกคนคิดว่ายังไงคะ
จริงๆ ถ้าพวกทำบุญหรือว่าถือศีลหรือนั่งสมาธิเนี่ยมันจะทำให้มีสมาธิแล้วก็โฟกัสไปกับ คำถามแล้วก็ไพ่มากขึ้นนะคะ อันเนี้ยเห็นด้วยเรื่องการทำสมาธิ แต่เรื่องบุญเนี่ยเพื่อให้แม่นขึ้นนี่ ไม่น่าจะเป็นข้อห้ามนะคะ
อืมอืมอืม
อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวค่ะ
น้องเกยคิดว่าไงคะ คิดว่ามันจะทำให้เราแม่นขึ้นไหมถ้าแบบเราไปทำบุญเดือนละครั้งทานเจถือศีลทุกวันทำให้ดูดวงแม่นขึ้นไหมคะ
อืม ไม่นะ
<laughs> เออถูกถูกถูกอยู่กับพี่ตาลได้ <laughs> อยู่กับพี่ตาลได้ เออถ้าถามพี่อ่ะการจะดูดวงให้แม่นขึ้นหนึ่งคือเข้าใจไพ่ อ่านไพ่ให้ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็เข้าใจชีวิตของมนุษย์เนาะการทำบุญเป็นเรื่องที่ดีค่ะการถือทานเจถือศีลห้าทุกวันพระ มันเป็นเรื่องที่ดีแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ทำให้เราดูดวงแม่นขึ้นการดูดวงแม่นขึ้นหนึ่งคือมีสมาธิคือถ้าสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะการสวดมนต์เนี่ยมันเป็นการสร้างสมาธิอย่างหนึ่งฉะนั้นอ่ะคือยิ่งไพ่ด้วยเนี่ยไพ่มองว่าพี่ตามองว่าเป็นเรื่องสากลอ่ะมันใช้กันทั่วโลกในความหมายเดียวกันฉะนั้นอ่ะฉะนั้นแปลว่าการถือศีลห้าถ้าคนเป็นคริสต์ถือศีลห้าไม่ได้ถือศีลห้าเหมือนพุทธจะดูดวงไม่แม่นหรออันนี้ก็ไม่ใช่ถูกไหมฉะนั้นอ่ะการทำบุญอ่ะทำเพื่อความสบายใจของเราพี่ตันก็ทำบุญบ่อยแต่ว่าเธอมันไม่ได้ทำให้เราดูแม่นขึ้นถ้าจะดูแม่นขึ้นจริงๆอ่ะคือการเข้าใจไพ่แล้วก็เข้าใจชีวิตมนุษย์เนาะดูละครก็ได้เข้าใจแบบว่าแบบตัวละครเขาคิดยังไงอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราเข้าใจมนุษย์มากขึ้นหรือว่าถ้าแบบสนใจเรียนเพิ่มเติมจริงพี่ตาลแนะนำเรียนพวกจิตวิทยาอะไรเงี้ยก็จะได้นะก็จะเข้าใจมนุษย์มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ